มีคนถามว่าถ้าเราจับสายไฟเส้นเดียวแบบนี้ไฟสามารถดูดเราได้หรือไม่ ถ้าเราใส่รองเท้าอยู่ คำตอบคือไฟบ้าน สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี ที่เราใช้กันอยู่จะไม่สามารถดูดเราได้ครับ ตอนนี้ผมปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ จะวัดไฟให้ดู ไฟมาที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ไฟบ้าน ทีนี้ผมจะทำการเช็ครองเท้าก่อน โดยใช้หลังมือสัมผัสสายไฟ ถ้ารองเท้าเราเปียกน้ำหรือชำรุด ไฟก็จะดูดเรา และเมื่อไฟดูดเราปุ๊บ เราก็จะกำมือ หรือกล้ามเนื้อหดตัว ทำให้เราไม่ติดกับสายไฟ นั่นสามารถทำให้เรารอดชีวิตได้สูงมากครับ จากนั้นผมก็จะใช้หลังมือสัมผัสครับ ไม่ดูดครับ มีไฟนะครับ แต่ถ้าเรากำอย่างนี้ อันตรายครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อหดตัวปุ๊บเราจะกำเข้าไปเลยอย่างเงี้ย แล้วเมื่อเรากำเข้าไปเลย มันก็จะติด เมื่อเวลาผ่านไปขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของคนนั้น และกระแสที่ไหลผ่านตัวเรา ถ้านานเราก็จะเสียชีวิตได้ครับ แต่ถ้ากระแสมันไม่แรงมาก เราก็จะสะดุ้ง ธรรมชาติของมนุษย์ก็จะคลายมือออกทันที เราก็ปลอดภัย แต่ถ้ากระแสมันแรง เราก็จะคลายมือออกไม่ทัน กล้ามเนื้อก็จะหดตัวซะก่อน เราก็จะถูกดูดจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นคลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด เพราะถ้าพลาดตายได้ ดูไว้เป็นการศึกษาก็พอครับ ตอนนี้ผมจะจับเราจะพิสูจน์ว่ามันมีไฟจริงนะครับ อันนี้ก็คือสายนิวทรัล มันร้อนมันร้อน ผมจับจริงๆ มันร้อนครับ มันร้อนจับไม่ไหว อุณหภูมิมันร้อนมากครับ แต่ถ้าเราจับสายไฟสองเส้น ก็เปรียบเหมือนหมูนี้เป็นคน จับสายไฟนิวทรัลเส้นหนึ่ง จับสายลายเส้นหนึ่ง ผลก็คือเหมือนเนื้อหมูนี่แหละครับ ก็จะโดนมันดูดอย่างรุนแรง ดูดรุนแรงครับ สุก คนนั้นก็จะเปรียบเสมือนสุกครับ โดนย่าง การจับสายไฟเส้นเดียว ถ้าหากมีส่วนที่สองของร่างกาย เช่นมืออีกข้างหนึ่ง ไปสัมผัสที่พื้นปูน หรือพื้นดิน หรือผนังกำแพง หรือเหล็ก เราก็จะถูกดูด ผ่านนิ้วมือ ผ่านมือของเรามา ผ่านหัวใจ แล้วก็มาที่มือข้างนี้ ไปครบวงจรกับพื้น ทำให้เราเสียชีวิตได้ ง่ายมาก เนื่องจากท่านี้จะเป็นท่าที่ผ่านหัวใจโดยตรง ถ้าใส่รองเท้าไว้แบบนี้ แล้วจับสายไฟเส้นเดียว และไม่มีส่วนที่สองของร่างกาย แตะถูกตัวนำไฟฟ้า หรือกึ่งตัวนำไฟฟ้า หรือกราวหรือดินหรือพื้นปูน ไฟก็จะไม่ดูดเราครับ แต่ถ้ามีส่วนที่สองของร่างกาย แตะถูกตัวนำไฟฟ้า หรือกึ่งตัวนำไฟฟ้า หรือกราว หรือดินหรือปูน ไฟก็จะไหล ผ่านมือของเรา ผ่านหัวใจ แล้วก็ไปครบวงจรกับ เช่นรั้วเหล็ก แล้วลงดินไป ทำให้ครบวงจร ทำให้หัวใจห้องล่างสั่น และเสียชีวิตได้ในที่สุด ส่วนคลิปยังไม่จบ ผมจะวางคลิปใหม่ไว้ในเพลย์ลิสต์ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ